อ่ะพ่อเอค่ะพูดถึงสักนิดนึงได้ลูกชายกลับมาร่วมวงแล้ว
วันนี้
<laughs> ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
อ๋อก็ ก็คือความรู้สึกก็คือก็ก็ดีใจอะเนาะเพราะว่าคือแต่คือเราก็มีความรู้สึกแล้วว่าลูกยังไม่ทิ้งเราไปไหน
อืม
แต่ตอนนั้นมันก็ยังถึงไม่ได้ทิ้งไปแต่เขาไปทำธุรกิจมันก็เลยทำให้เราว่าเออเราก็เราก็ยังขาดอะไรอยู่ทีนี้พอลูกบอกว่าเออโอเคสามารถที่จะกลับมาได้มันก็เป็นสร้างความดีใจให้กับพ่อแล้วก็น้องๆหรือทีมงานทุกๆคนที่ที่ท็อปสามารถอ่ากลับมาเคียงบ่าเคียงไหล่กับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ก็เป็นสิ่งที่พี่น้องแล้วก็แฟนคลับแฟนเพลงรอคอยเหมือนกันครับ
อืม อืม วินาทีที่ท็อปติดต่อมา พ่อเอรู้สึกยังไง
มาว่าเออจะจะกลับ
ตกลง
บ้าง
มาหาอะไรเงี้ยรู้สึกยังไง
ที่จะมาร่วม
เออ
บ้าง
ครับทีแรกพ่อก็ไม่คิดว่าลูกจะมาเร็วขนาดนี้เพราะว่าหนึ่งธุรกิจทางบ้านสองยิ่งเปิดร้านหมูกระทะใหม่พ่อก็เลยคิดว่าน่าจะสร้างภาระความยุ่งยากให้เขา
อืม
ยืดเวลาไปอีกนานแต่พอเขาบอกว่าทุกอย่างมันเป็นระบบของมันอยู่แล้วแล้วก็คนที่ดูแลกิจการก็
อืม
สามารถที่จะดูแลกันเองได้เพราะว่ามีแต่ญาติพี่น้อง
อืม
พอเลยพอลูกบอกว่าสามารถที่จะกลับมาได้แล้วแต่ก็ยังเหลืองานที่ที่ที่รับไว้อีเวนท์ที่รับไว้ที่เจ้าภาพไม่สามารถที่จะเคลียร์ได้ ลูกที่เรียกลูกตั้งใจว่าจะเคลียร์ตรงนั้นให้หมดก่อน ทีนี้พ่อเลยบอกว่าไม่เป็นไรมาก่อนเลย อ่าอ่าเรื่องงานที่รับไว้ก็อันไหนที่ลาหรือเคลียร์ไม่ได้ลูกก็ไปช่วยทางเจ้าภาพเขา ลูกก็เลยโอเคถ้าถ้าพ่อไม่ติดตรงที่ว่าลูกมาแล้วลูกขาดหรือลูกลาไปทางงานอีเวนต์ประมาณนี้ก็เลยอ่ามันก็ทำให้เราว่ามามาเร็วกว่าเดิมก็ทำให้เราดีใจแล้วก็แฟนคลับก็ยิ่งดีใจกว่าเราอีก
อ่ะถามท็อปนิดนึง
สุดท้าย ท็อปหน่อยค่ะความ
ครับผม
คะทำไมถึงแบบว่าแบบตัดสินใจว่าเฮ้ยเราจะกลับมาอยู่กับพ่ออีกรอบนึงเงี้ย
รู้สึก
อ่า ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าผมกับพ่อเนี่ยคือคุย คุยกันตลอด แล้วก็เราก็รับปากกับพ่ออยู่แล้วว่า
อืม
ถ้าเกิดเราพร้อมเราจะกลับมาช่วย ผมก็เลยคิดว่า ณ ณ วินาทีนี้ผมพร้อมแล้ว ผมก็เลยบอกพ่อว่าผมพร้อมที่มาช่วยนะครับพ่อ
อืม
ถ้าเกิด อ่า พ่ออยากให้ ให้ ให้ขึ้นช่วยวง ก็พร้อมก็คือขึ้นได้เลย อย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ ก็ขอบคุณพ่อที่
อย่าบอกอย่าบอกว่าช่วยสิลูก
ครับ ไม่
มาอยู่กลับมาอยู่
มาอยู่ไม่ ไม่ ไม่ใช่ช่วยวงครับ ก็ถือว่ามาอยู่ มาอยู่ มาอยู่วงเนี่ยแหละครับ
อ่า
ก็คือ ก็ ก็ขอบคุณพ่อที่ให้โอกาสผม แล้วก็ที่สำคัญเลยคือขอบคุณแฟน ๆ ทุกคนที่ยังให้โอกาสผม แล้วก็รอการกลับมาของผมบนเวทีระเบียบวาทะศิลป์อีกครั้งนะครับ
อืมความรู้สึกของการกลับมามันยังอบอุ่นเหมือนเดิมไหมกับคนในวงสมาชิกในวงคนอื่นๆเงี้ย
สำหรับผม ผมคิดว่ามันอบอุ่นยิ่งกว่าเดิมนะครับ เหมือนแบบว่ามันมีระยะเวลาที่เราได้ห่างกัน
อืม
ครับ
มันเลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเรา เรามีโอกาสที่ได้คิดถึงตรง ตรง ตรงนี้มากขึ้น แล้วพอได้กลับมาคือแบบเพื่อน
อืม
ๆ ทุกคนก็เหมือนคิดถึงกัน เพราะว่าเรา เราได้ห่างกันไป อย่างพ่ออย่างเงี้ย ได้กลับมาร่วมงานกันอีกก็มีความสุข แล้วก็อบอุ่น happy มากกว่าเดิมครับผม
อืม
จากนี้ก็จะอยู่กับพ่อตลอดไปเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ก็ผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่า การเป็นพระเอกหมอลำ ก็คือก็ต้องเป็นนามสกุลระเบียบวาทะศิลป์ นามสกุลเดียวครับผม ครับผม
ต้าวหยองแล้วครับรู้สึกยังไงที่เขากลับมาร่วมงานกับเรา
ก็ดีใจครับ เพราะว่าพี่เทาก็เป็นพี่อีกคนหนึ่งที่คอยบอกคอยสอนเหมือนกันครับผม อย่างเช่นมาวันที่มาหาพ่อ ผมวิ่งวิ่งไปหาทุกเต็นท์เลยนะว่าพี่ท็อปอยู่ไหน แล้วก็วิ่งไปหาจนเจอแล้ว กอดเลย <laughs> เพราะคิดถึงครับพี่ท็อปเป็นคนน่ารักมากจริงๆนิสัยดีมากครับ
ท็อปขาพอเราได้กลับมาเนี่ยแน่นอนแหละมันจะต้องมีประเด็นดราม่าที่แบบว่าเขามีการพูดถึงกันอันเนี้ยเขามองว่าการที่เรากลับมาเป็นเพราะเราไปไม่รอดหรือเปล่าอันนี้เรารู้สึกยังไงหรืออยากจะบอกอะไรกับคนที่กำลังแบบคิดอย่างนี้อยู่บ้างคะ
ครับ ครับผมอ๋อก็ก็มีหลายประเด็นแล้วก็หนึ่งในนั้นก็มีประเด็นที่ที่พี่ถามมาครับ
อืม
ซึ่งอ่าผมไม่ได้มีจุดมุ่งหมายที่จะอ่าไปได้ดีกว่านี้ใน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 วงการหมอลำนะครับผมคิดว่า
อืม
ผมมาอยู่บนเวทีระเบียบเนี่ยที่เนี่ยคือที่สุดแล้วสำหรับผมเพราะว่าการที่ผมมาเป็นศิลปินหมอลำเนี่ยคือว่ามาไกลเกินคาดแล้วแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากกลับไปทำหรือผมหยุดไปทำเนี่ยก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าผมหยุดและขอลาพ่อไปทำอะไร
อืม อืม อืม
ซึ่งทุกวันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าสิ่งนั้นผมก็สานต่อแล้วก็ทำให้ครอบครัวได้จริงๆ
อืม
ก็เลยกลับมายืนบนเวทีระเบียบวาทะศิลป์อีกครั้งนะครับ
ในส่วนของพ่อเอ๊ะป่ะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็จะมีเหมือนดราม่าเหมือนกันว่าเหมือนแบบอ่าป้อนงานให้ไม่เท่ากันบ้างแบบผลักดันเฉพาะบางคนอะไรอย่าง
ใช่ครับ
รักไม่เท่ากันบ้างอะไรแบบเนี้ย
เงี้ยค่ะรักไม่เท่ากันอย่างเงี้ย
ครับ อ่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่ารักไม่เท่ากันแต่คือต่างคนต่างบทบาทต่างหน้าที่ไปใช่ไหมครับต่างบทบาทต่างหน้าที่ทุกคนมีหน้าที่แต่ละหน้าที่ไม่เหมือนกันอ่าอย่างท็อปเขาก็อ่าเป็นพระเอกอ่าคนอื่นเป็นไหมคนอื่นเด่นไหมก็เด่นเหมือนกันแต่ทีนี้อ่าอย่างรายการหรือคอลัมน์ต่างๆหรืออ่าทั้งผู้สื่อมวลชนทุกๆท่านทุกๆอ่าอ่าสถานี
อืม
ทีนี้เขาโฟกัสใครเราก็ต้องต้องให้ให้คนนั้นต้องไปตอบโจทย์กับทางอ่าสื่อทีนี้เราจะส่งตัวแทนไปก็ไม่ได้
อืม
ทีนี้คนก็เลยมองว่าเอาต้องให้แต่คนนั้นออกคนนี้ออกคนนั้นไปคนนี้ไปประมาณนี้จริงๆแล้วคือเราให้บทกับทุกๆคนแต่มันก็ อย่างว่าเราคนมองต่างมุม
อืม
บางคนว่าเออไม่เห็นน้องตัวเองได้ไปไม่เห็นลูกตัวเองได้ไปก็จะพยายามโยงไปให้ว่าเออพ่อรักคนนั้นมากคนนี้น้อย หรือดันคนนั้นมากดันคนนี้น้อยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่คือโดยเฉพาะสื่อน่าจะรู้ดีว่าอ่าเวลาสื่อโฟกัสใครก็อยากคุยกับคนนั้นก็อยากเจอกับคนนั้นใช่ไหม
อ่า
ครับ
ค่ะพ่อเอค่ะถามถึงงานวันนี้สักนิดนึงได้มาร่วมคัดเลือกสาวๆ Rising Star Miss Grand วันนี้เป็นไงบ้างคะถูกใจไหมคะ
ได้ลูกสาวเพิ่มอีกเจ็ดคนนะครับ
ก็วัดปีนี้รู้สึกว่าความสามารถทุกคนเยอะเยอะกว่าทุกปีเยอะกว่าปีที่แล้วปีนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้เป็นสิบนู่นแหละครับเพราะว่าความสามารถเยอะสามารถต่อยอดได้เยอะ
อืม อืม
ครับพัฒนาได้เยอะแต่เข้าใจว่าคือทุกคนพยายามจะปรับปรับให้ให้กรรมการมองเห็นว่าตัวเองสามารถที่จะทำได้ประมาณเนี้ยมันก็เลยบางคนก็อาจจะไม่ถนัดในแนวที่ตัวเองที่ต้องมาโชว์ในวันนี้แต่รู้ว่าทุกคนมีความสามารถแหละก็ก็ดีใจที่ทุกคนอ่าอยากอยากไปยืนบนเวทีระเบียบ
อืม
และเจ็ดคนอย่างเงี้ยที่เลือกมามีเด่นอะไรบ้างครับ
ก็ก็เด่นก็คือจุดหลักของเราก็คือ Rising Star ก็คือนางเอกหมอลำ
อืม
ครับแล้วก็จุดเด่นเราคือเอาคนที่คิดว่าสามารถลำร้อง คือได้คือถ้าร้องอย่างเดียวถึงเสียงดีมันก็เสียเปรียบคนที่ลำได้เพราะว่าคือทุกคนก็อ่าบางคนก็จะมองว่าไหนบอกว่ามาคัดนางเอกหมอลำแต่ทำไมลำไม่ได้มันก็จะมีคำนี้ขึ้นมาครับ
อืม ค่ะอ่ะสุดท้ายอยากให้พ่อเอช่วยฝากตารางงานของระเบียบวาทศิลป์นะคะรวมถึงที่ว่าเดี๋ยวจะต้องมีการเอ็กกับทางมิสแกรนด์ด้วย
ครับยังไงก็ขอขอบคุณสำหรับผู้ติดตามไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ของระเบียบวาทะศิลป์หรือ เอฟ ซี นางงามทั้งหลายนะครับผมก็ขอฝากคำว่าระเบียบวาทะศิลป์แล้วก็ขอฝากผลงานที่จะมาร่วม เอ็กมิแกนหรือ ผลงานที่จะออกสู่สายตาฤดูกาลหน้านะครับแล้วขอฝากศิลปินลูกๆทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวท็อปตัวหยองหรือตัวนางเอกหรือตัว พระเอกตัวรองของในวงทุกๆคนนะครับอาจจะเอ่ยชื่อไม่หมดเพราะว่ามันเยอะครับยังไงก็ขอฝากให้กำลังใจสมาชิกของระเบียบวาทะศิลป์ทุกๆคนให้มีโอกาสและมีกำลังใจในการที่จะสืบสานวัฒนธรรมอีสานหมอลำทำนองขอนแก่นระเบียบวาทะศิลป์นี้ให้สืบนานเท่านานนะครับยังไงก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับ